สวัสดีครับ อยู่ผม SGM วันนี้ผมจะเล่นเกม Pepsi Man ในตอนที่ หนึ่ง ครับ เกมจาก พี เอส วัน ครับ เครื่องเล่น พี เอส วัน สมัยเด็กๆผมชอบเล่นมากครับ เกม Pepsi Man ในตำนานฮ่าๆมา เปิดมาฝรั่งคนหนึ่งกำลังเปิดแป๊ปซี่มาฮะ เฮ้ย ขอดื่มหน่อยแล้วกัน มันมีดนตรีมาเลย ตึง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 ถ้าเด็กหนวดนี่จะรู้กันดีครับ เกมนี้เป็นที่ชื่นชอบมากขนาดไหน โอเคครับ ในตอนที่หนึ่งนี้เรามารับย้อนวัยรับชมกันเลยครับ อืม เฮ้ยยิงกระดกยิงมีเพลงครับ อะไรมันอยู่ในกระป๋องแป๊ปซี่วะ ยุคนั้นฮะ เล็งดูฮะ เฮ้ย มีอะไรอยู่ในกระป๋อง แป๊ปซี่แมน ย้อนวัยกันหน่อยฮะ เผื่อใครจะคิดถึง ใครเกิดทันก็ เคยเล่นฮะ เฮ้ย มา นี่ฮะ ตัวแป๊ปซี่แมนเป็นแบบนี้นี่เอง เกมในตำนานฮะ เพื่อชนป้าย สตาร์ทไปเลย ย่อ นี่ครับ เกมสตาร์ท เริ่มได้ นะเปิดตู้เย็นมาแป๊ปซี่เต็มเลย รอไปสี่ห้าป๋อง โอ้โห
Hey, let's start the game.
เฮ้ย มันเริ่มเกมมันเถอะ ได้สิ มา มาฮะ วิ่งมา เกมแนว running ครับ
Ah, Pepsi Man, you got here just at the perfect time.
แป๊ปซี่ แมน โลกนี้วุ่นวายไปแล้ว
I got a call that a vending machine ahead ran out of Pepsi, and I was just on my way there
ฉันปวดหัวมาก เลยนายต้องทำให้
when I got a flat tire.
ประชาชน มีความสุขนะ
There are a bunch of people gathered in front of the vending machine.
ในเวลานี้ ได้สิ
They want Pepsi.
อยากให้ทุกคนลิ้มลองรสชาติอันแสนอร่อยของ
And the word is that they're just about to riot.
แป๊ปซี่แมนอีกครั้ง
I plan to head over there as soon as I can fix this flat.
ซี อี โอ ฮะ
But it looks like it's gonna take some time.
มา เรามีเวลาไม่มากแล้ว
Can't you do something,
แป๊ปซี่แมน
Pepsi Man?
ช่วยฉันหน่อยเถอะได้สิฉันจะพาความสุขความซ่าไปให้ทุกคนเอง มา มาครับ เกมแนว running ฮะ นี่ไง คิดถึงบรรยากาศเก่าๆฮะ มา มีสามชีวิต สไลด์เออเออเกือบเกือบเก็บกระป๋อง เออ โดดไปมา วีเฮ้ยรถรถรถเฮ้ยโอ้โหเหยียบขวดลื่น เกมจะเก็บกระป๋องได้เท่าไหร่ จับเวลานะฮะ อืม เฮ้ยช้าหน่อยช้าเลย สไลด์ สไลด์กระโดดเฮ้ยฝาท่อฝาท่อ ยังไงครับ อย่าเพิ่งเปิดฝาท่อเฮ้ยเกือบไปแล้ว สไลด์ชาร์จแล้วสไลด์ฮู้ฮู้โคตรชอบเลยเก็บได้ครบร้อยป่องไหม เฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น สไลด์ไปสิ มา อุ้ยพระเจ้าช่วยติดถังขยะ ซ้ายขวาจะจับกัน เฮ้ยคนงานทำงานอยู่ เฮ้ยไมโครไมโครไมโคร เก็บเก็บเก็บครบไหม เออ มา ไม่ครบไม่เป็นไรครับ โอ้โหกระสะดุดโซฟายิเค มา กระโดดไปมา จะครบร้อยกระป๋องไหม checkpoint อู้มา เอ้ยคุณผู้หญิง กล้วยขวดกล้วยขวด มามา เฮ้ยตู้ตู้เฮ้ย โซฟา สไลด์ทิ้งไป เฮ้ยกระโดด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  เฮ้ยจะครบแล้ว ครบร้อยไหม วู้ฮู้มาถึงตู้แป๊ปซี่จนได้ฮะ เฮ้ยผมแป๊ปซี่แมนมาถึงแล้ว ดูซิจะครบร้อยป่องไหม มี damage บ้างฮะ ได้กี่กระป๋อง จัดมาเลยเคลียร์ scene ที่หนึ่ง ชาจิกาอุ้ยได้ครบเลยครับ perfect man มา new record ร้อยเปอร์เซ็นต์ยี่เค ขอ save ก่อนแล้วกัน กันเหนียวครับ ปึ๊บโอเค รอโหลดอยู่ฮะ scene ที่สองนี่จะครบร้อยกระป๋องไหมมา แป๊ปซี่แมน รถเยอะมาก โอ้ยโอ้ยไม่ครบหายไปกระป๋องเนี้ย ดิเค เฮ้ยงานก่อสร้างชาร์จแล้วกระโดดไปสิกระโดดไปเออเฮ้ย ชาร์จแล้วกระโดดไปอย่างนี้ฮะอู้ ถ้าเคยเล่น มาก่อนนี้จะรู้ว่าต้องควรทำยังไงอุ้ยเชี่ยสะดุด ไปฮะ checkpoint เฮ้ยกระโดดไป อุ้ยอันนี้สเก็ตบอร์ด อุ้ยคงจะไม่ได้ครบร้อยป่องแน่นอน แค่ไหนแค่นั้นฮะ อุ้ยหลายกระป๋องอุ้ยเชี่ยชนรถไฟราง เชื่อปวดหัวมามา โดดไปพ้นครับโอ้ยเชี่ย หายไปหลายปองเลยเฮ้ยรอบนี้ทำไมจะรั่วจังวะ เฮ้ยเก็บไม่ได้เกือบไม่ได้สักกระป๋องเลย ออกซ้ายออกซ้าย ออกขวา ขอมีแค่มีชีวิตรอดก็พอ ให้ผ่านด่านฮะ เอ้ยรถล้างรถมารถล้างมา กระโดดโอ้โหเชี่ย ทำไมไม่ เหลือหกชีวิตแล้วเฮ้ย ทำไมเล่นกากเลย โอเคยังไงเก็บได้เก็บครับเก็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บ ผมมาเล่นเพื่อความ สนุกเพื่อความบันเทิงย้อนยุคไปสมัยนั้นเฮ้ยคุณผู้หญิงหลบหน่อย กระโดดวู้ จากสเก็ตบอร์ดไง อ่าฮะ ยุคนั้น ใครทัน พี เอส วัน นี่คงจะรู้ดีเกมนี้สนุกแค่ไหน มาเฮ้ยสไลด์ทิ้งไปเลย ถีบทิ้งไปเลยฮะ เราจะเก็บไม่ได้ทุกกล่องแน่นอนเพราะผม เฮ้ย เหี้ยแปดเจ็ดชาร์จไปชาร์จไป ห้าสี่ ชาร์จไป อุ้ยเกือบไม่ทันโอ้ยหนึ่งวินาทีครับ กองเชียร์เต็มเลยครับ หยุดนะ ฉันนำความซ่ามาเสิร์ฟแล้วซีรีส์สอง หนึ่งป๋องช่างมันฮะ สี่สิบเก้าป๋องครับเน้นความสนุก กับอีกเก้าชีวิต มา ต่อเลยฮะ เฮ้ยรถมารถมาเฮ้ยชนกระป๋องเป๊ปซี่ เฮ้ยมาแล้ววะ เฮ้ย ทำไง เฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดดหนีกระโดดหนีเย้ย ไปไปไป โดดไป ต้องพ้นเองโอ้ยเฮียจะสุดแล้ว สามครั้งฮะอย่าสะดุดเกินสามครั้งไม่งั้นจะโดนกระป๋องแป๊ปซี่ยักษ์ทับบอมเลย ทำสมาธิดี กระโดดไปมา โอ้ยครั้งเดียวมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อน จะรอดไหมเอ้ยจะรอดไหมรอดไหมกระโดด รอดไหมโอ้โหรอดครับเหลือครั้งเดียวเกือบตาย ไม่แค่ กระป๋องยักษ์ อืมมา ผ่านฉลุย stage ที่หนึ่งผ่านแล้วครับวู้ฮู้ สุดยอด เป็นไงล่ะพา save หน่อยฮะ ปั๊บ save ตรงนี้ได้แล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มา หัวเราะครับอืม
You're doing pretty good.
เยี่ยมมากเลย มา กระดกเป๊ปซี่ไปฮ่า
Have a Pepsi.
ฉันรักเป๊ปซี่จังเลย มีความสุขแล้วโอ้โห
Next stage.
นายแก่มากนะคนนี้ ไว้เจอกันใหม่นะในตอนต่อไปโอเคครับในตอนที่หนึ่งนี้ SGM ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่สองใครชอบเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเกมดีแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ stage ที่สอง
Pepsi Man! There's a building on fire just ahead.
ไว้ค่อยมาเจอกันครับโอเค ครับสำหรับวันนี้
We need to get there immediately, but look what's happened!
สวัสดีครับ
A